เหตุการณ์อุบัติเหตุเครื่องบินเล็กตกที่หัวหินแล้วทำให้มีนายตำรวจเสียชีวิตหกนายนั้นวันนี้นะคะครอบครัวของสองนายตำรวจไปรอรับร่างนะคะโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะและจะนำร่างของตำรวจทั้งสองนายไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดนะคะ ในวันนี้ช่วงบ่ายค่ะที่สนามบินลำปางสมาชิกในครอบครัวของพันตำรวจโทปานเทพมณีวัชิรางกูลหนึ่งในหกนายตำรวจที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กตกที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เดินทางมารอรับศพซึ่งถูกเคลื่อนย้ายมากับเครื่องบินสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเมื่อมาถึงพลตำรวจตรีพิมปัญญานวตระกูลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพร้อมข้าราชการตำรวจกองเกียรติยศตั้งแถวรับร่างอย่างสมเกียรติมีพระสงฆ์หนึ่งรูปเดินนำญาติไปยังเครื่องบินเพื่อรอรับร่างและมีตำรวจแบกร่างลงจากเครื่องเดินตามค่ะก่อนเดินทางออกจากสนามบินไปยังวัดบ้านต้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาและจะสวดพระอภิธรรมศพไปจนถึงวันที่สามพฤษภาคมนี้
ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดราชบุรีครับที่วัดสัตนาถปริวัติวรวิหารตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีก็มีการตั้งแถวกองเกียรติยศรอรับร่างของร้อยตำรวจเอกจตุรงค์วัฒนไพศาลอย่างสมเกียรติครับแล้วก็มีการนำร่างขึ้นศาลาท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้าและเสียใจของครอบครัว ช่วงระหว่างจัดเตรียมสถานที่นะครับก็ได้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยนำพวงหรีดของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและก็พวงหรีดของนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีมาร่วมแสดงความอาลัยด้วย ทางพลตำรวจตรีจรินทร์วัฒนไพศาลครับเป็นคุณพ่อของร้อยตำรวจเอกจตุรงค์เนี่ยบอกว่าช่วงก่อนที่เครื่องบินจะตกนะฮะเหมือนกับมีลางบอกเหตุเพราะลูกชายเนี่ยมานอนค้างที่บ้านแล้วก็บอกกับพ่อว่าพ่อผมจะไปฝึกบินนะตัวของคุณพ่อก็อวยพรนะบอกว่าขอให้ปลอดภัยและกันลูกทีนี้พอมีข่าวมาว่าเครื่องบินเนี่ยตกตอนนั้นเนี่ยรอฟังข่าวอยู่ตลอดนะแต่ว่าสุดท้ายพอรู้ว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตก็เสียใจมากครับส่วนลูกสะใภ้นะฮะ ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ได้สองเดือนนะคือฝั่งคุณพ่อเนี่ยนะครับมีลูกสามคนเป็นตำรวจอยู่สองคนเลยนะก็ถือว่าลูกชายเนี่ยได้ดีที่สุดแล้ว โดยพิธีสวดพระอภิธรรมนะครับก็จะมีจนถึงวันที่สองนะฮะแล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่สามพฤษภาคมตอนสี่โมงเย็นครับ